เฮ้ยได้ 2 ดาวเฮ้ยผมได้ 2 ดาว MVP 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 9 kill 9 kill 10 kill 10โอ้โหแบบนั่นแหละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYRMIE นะครับคนดูคงจะเห็นบรรยากาศสดๆใน stream ไปแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยผมได้ 2 ดาวจริงๆ แล้วก็คือผมค้นพบวิธีการเดินเกม offlane แล้วนะครับทุกคนผมได้ MVP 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 รัวๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจการเดินเกมแล้วเราแบบรู้หัวใจของการเล่น offlane จริงๆ แล้ววันนี้ผมจะมาพาคนดู draft ตัวเล่นเดินเกมยังไงให้ได้ 2 ดาว ซึ่งผมทำได้โคตรบ่อยเลยครับทุกคนไปรอดูในเกมกันครับผมสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้น100 ดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนตอนนี้ผู้ติดตามผม 100,000 แล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่ 200,000 ผู้ติดตามไปด้วยกันฝากวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อน
กัน อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมดเคเบิลเพย์
ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก
การันตีจากผู้ใช้จริงถึง 300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วย
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่
และ
Code MYRMIE 001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง
เบส เป
Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย มาครับทุกคนเข้าสู่ช่วง draft ตัวกันดีกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรจะข้ามนะครับใครที่เป็นผู้ติดตามเบสนะใครมองข้ามเรื่องการ draft ตัวนี่ผมตีมือนะครับทุกคนไม่ได้นะทุกคนจะไปดู gameplay ใส่บวกมั่วซั่วกันอย่างเดียวต้องดูเหตุผลด้วยทำไมถึงหยิบตัวนี้อะไรเพราะอะไรยังไงนะครับอ่ะเริ่มกันเลย ตอนนี้ฝั่งเราเล่นเป็นคาเฟนี่นะครับฝั่งเขาก็เปิดมาเป็นคลิกซี่เนาะแล้วก็ตีรี่นะครับก็ถือว่าปรับมาใหม่เลยนะครับก็เป็นตัวแบบ carry ระยะไกลทั้งคู่นะทั้งคาเฟนี่แล้วก็ทีรี่ทีรี่ถ้ามีตัวยืนให้ก็โหดเลย แต่ว่าไอ้เพื่อนนั้นนะผมว่าเพื่อนที่เป็น main ตัวไหนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับมาดูหน้า draft กันก่อนครับเพื่อเราจะเลือกอะไรอ่ะทีนี้เพื่อนเราเลือกเป็นลูอี้กับเซฟิล่ามาตอนนี้เพื่อนเราต้องดูเรื่องของการแบนด้วยนะครับเราแบนเขาแบนฮายาเตะแบนแวนแบนแกล็กเดี๋ยวคนดูอาจจะงงเอ้ยทำไมทีรี่มัน first pick ได้เลยเหรออ่ะเพราะว่าเขาตัดตัวโกงๆออกไปแล้วทีนี้ก็จะมาถึงพอไม่มีฮายาไม่มีแวนในซีซั่นเนี้ยมันก็จะหลุดมาถึงคาเฟ่ละคาเฟ่ลาวิลแล้วก็แบบทีรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้ก็จะถือว่าเล่นได้เลยเดี๋ยวคนดูจะไม่เข้าใจเอ้ยทำไมเขาถึงหยิบพวก carry นี้มาอ่ะมาเราดูกันบ้างครับตอนนี้ป่าเราเรียกว่าเป็นเอรันดอร์ offlane ที่ควรจะเลือกมาตอนเนี้ยเราควรจะเลือกเป็นพวกอะไรเป็นพวกตัวต้นเกมเพื่อมาส่งให้ป่าเราอ่ะเล่นต้นเกมโหดๆไปเลยเอรันดอร์ไม่ควรจะเสียต้นเกมถูกต้องไหมแล้วเราก็ต้องมาคิดอีกเอ้ย offlane ตัวไหนล่ะที่มันจะเล่นต้นเกมได้แล้วมันจะจัดการมูลาดได้อ่ะก็มีฉีมีโอเมนอ่ะแล้วโอเมนเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เพราะอะไรเขายังไม่มีฟลอเรนติโนเขายังไม่เปิดฟลอเรนติโนมาเลยแล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาจะเอามูลาดไปป่าหรือว่ามูลาดมา off จริงๆถ้าเกิดเราหยิบโอเมนมาเอามาขังมูลาดแล้วก็ยืนไหวจริงครับพี่อ่ะถูกต้องครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอามูลาดเข้าป่าแล้วเอาฟลอเรนมา off ล่ะอ่ะเราก็พังนี่คือเหตุผลในการ draft ตัวนั่นเองนะคนดูพอจะ get ขึ้นไหมเหตุผลที่เลฟไม่หยิบโอเมนถึงหยิบฉีมาเพราะว่าฉีเนี่ยก็รับมือกับฟอร์เรนได้แล้วสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นบัตเตอร์ไฟนั่นแหละครับก็ทำให้ draft ของเราปลอดภัยนั่นเองครับเดี๋ยวไปรอดูใน gameplay กันเลยดีกว่าครับว่าเราจะเดินเกมยังไงให้ได้ 2 ดาวจากใจฉีอดีตเม็ดส้มครับไปมาแล้วครับทุกคนเข้าเลนมาก่อนนะครับตอนแรกเบสจะออกดาบชิ้นเล็กอันนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าอะไรแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกราะเพราะว่าเจอมูลาดเนาะอันนี้ก็คือ basic เลย ผมจะออกดาบมาก่อนเพราะว่าผมต้องการที่จะดวลเพื่อให้ได้ first blood นั่นเองครับคืออย่างนี้ทุกคนคือเราต้องออกไปเข้า wave ให้ไวกว่านี้เราไม่ควรจะให้มูลาดเคลียร์ก่อนแบบนี้เว้ยแต่คือผมแบบดันติดคุยไงติดคุยแล้วก็ติดแบบกินนงกินน้ำติด chill ไงก็ทำให้เราแบบไม่ได้กดดันมูลาดใน wave แรกเท่าที่ควรซึ่งจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเราดูกันต่อครับตอนนี้เบก็ให้เขาเคลียร์ก่อนเนาะเนี่ยข้อเสียของการที่เราให้เขาเคลียร์ก่อนเขาก็จะได้คุมปูคุมอะไรแบบนี้ก่อนอันนี้สำคัญนะเว้ยคนดูไม่ใช่ไม่สำคัญนะแต่เบสแบบ stream บางทีเราก็เหนื่อยเราก็หิวน้ำอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็มันอาจจะไม่ได้ 100% แต่เนี่ยกลับมาดูตัวเองทีหลังเนี่ยคนดูเห็นป่ะเนี่ยมันทำให้แบบมูลาดเขาแบบเนี่ยแบบพุ่งตีเราอะไรเงี้ยมันทำให้เขาแบบได้ข่มเราแล้วก็ได้ตอดเราอะไรเงี้ยซึ่งไม่ดีเลยทุกคนอย่าทำแบบเบสพยายามเข้า creep ให้ได้ก่อน skill 2ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคลียร์ creep ให้หมดนะครับอย่ายอมแล้วอะไรก็ออกดาบมาแล้วสุดท้ายออกดาบมาไม่ได้ใช้อันนี้ผมจะดักเงานะผมจะทำเป็นเยื้องไปทางซ้ายเหมือนจะหลงแล้วก็ปุ๊บไปดักที่เงาอันนี้คือเป็น step การอ่านใจที่คนเราอ่ะคือเหตุผลที่ผมทำแบบนี้เพราะว่ายังไงมูลาดก็ต้องกลับไปที่เงาคนดู get ป่ะมันไม่มีทางที่เขาจะเดินไปข้างหน้าซึ่งมันไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นการดักทางนิดหน่อยก็จะพยายามสอดแทรกให้ในคลิปแบบนี้แล้วกันนะครับคนดูก็คงจะพอ get อยู่นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับก็เจ็บแล้วก็รีบกลับมารีเลยเหตุผลที่ต้องรีบกลับมารีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็น timing 1นาที48แล้ว1นาที29 1นาที30แหละเป็น timing ที่ป่าเขาจบไม่ควรแหลมแล้วไปเห็นบัตเตอร์ไฟเขาโผล่ไปที่ map ตรงกลางเมื่อกี้คนดูก็คงจะทันอยู่ใช่ไหมครับนั่นแหละเราก็สามารถรีได้เลยคือเพื่อนๆจะรีตอนไหนก็ได้เว้ยแต่ว่าเลือดหลังป้อมอ่ะมันเก็บไม่ควรเก็บเกิน1นาทีเก็บไม่ควรเก็บเกิน50วิด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะขึ้นตอนอีก1นาทีนั่นแหละเก็บไปตอน50มันก็จะขึ้นตอน1นาที50ซึ่งมังกรมันเกิด2นาทีเพื่อนๆก็ควรจะเก็บตอน50เพื่อที่มันจะได้ขึ้น1นาที50และอีก10วินั้นนะวิ่งไปเติมมังกรใหญ่แต่ว่าช็อตนี้ผมไม่ได้ไปมังกรเพราะว่ามูหลานก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเพราะไปแท็กกลางครับผมก็เคลียร์เลนเลยทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเราเหมือนจะเสียมังกรนะตัวต้นกับตัวต้นเลยนะครับตานี้แล้วก็มาตัดทรัพยากรตรงนี้ให้หมดเลยนะครับเจอมูหลาดก็ออกรองเท้าเกาะด้วยนะโอเคมาเก็บให้หมดเลยครับต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือช่วยป่าโซน dark นะครับเพราะว่าเราเสียมังกรให้กับเขาไปเนาะก็คือบวกกัน4 4หน้ามังกรแล้วเราเป็นฝ่ายเสียช็อตนี้ผมเห็นข้างล่างโดนเนาะผมก็จะ warp ลงไปช่วยข้างล่างนะเพราะว่าแบบเขาเจ็บกันหลายตัวและเขายังอยู่หลังป้อมเรานี่คือการตัดสินใจ offlane นะครับสำคัญมากเพื่อนๆต้องมานะสมัยนี้ผมเห็นเขายืนซ้อนกัน2ตัว flicker เข้ามาผลักแบบนี้แล้วก็ ulti ปิดปลาเบิดเลยแค่ติดหนึ่งทุกคนเนี่ยเซฟิล่าเดินผ่านมานะครับเก็บบัตเตอร์ไฟไม่ได้นะครับโอ้โหผมเสียดายมากทุกคน play นี้ไม่เป็นไรครับก็ต้องกลับเลนอันนี้ถือว่าแบบฟรีนะบอกเลยว่ามาฟรีนะครับเสีย flicker ด้วยนะครับแล้วก็เสีย creep บนไปด้วยทิ้งมาแล้วเราก็เป็นฝ่ายเสียด้วยนะครับตานี้โอ้โหถือว่าแบบเซ็งนู่นแอบเซ็งเหมือนกันช็อตนี้เป็นคนดูดูจะเซ็งไหมครับเพื่อนคอมเมนต์มา <laughs> ชวนคนดูคุยก็ต้องมาเข้าเลนไปกันต่อครับก็ตัดสินใจให้ลงไปข้างล่างอ่ะถูกแล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้นะก็ต้องเอาใหม่แล้วครับหาแก้นะพยายามจะเชื่อมเพื่อนครับ offlane ก็เป็นเลนที่มันไม่มีอะไรตายตัวว่าคุณจะลงไปตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเป็น creep vanguard เงี้ยอันนี้ขอเข้าสาระก่อนต้องออกมาเคลียร์ creep นะครับถ้าเราช้า vanguard ก็จะตี creep หมดนะครับเราก็จะไม่ได้ตังค์นะตอนนี้มูราสับเสร็จก็จะกลับมาที่เงาเนาะแต่ว่าช็อตเนี้ยผมดักช้าไปหน่อยทุกคนไม่คิดว่าเขาจะกลับมาคือ rank แบบเนี้ยเขาตึงกันหมดผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะเห็นด้วยแล้วจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟมาปิดโอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไงแต่ผมเริ่มรู้แล้วเขากลับมาทำไมครับโอ้แล้วเหมือนจะโดนปลาเข้ามาซ้อนแบบนี้โอ้แล้วลงมาข้างล่างไม่รอดครับโอ้พยายามจะหนีออกมาจากตรงนั้นครับซึ่งถ้าอยู่ตรงนั้นต่อไปก็ไม่รอดอยู่ดีครับก็ เป็นจังหวะซวยแหละครับ ตอนนี้ก็เปิดเกมมาไม่สวยเลยนะครับ แต่ก็พยายามแบบนี่ตบมือกระตุ้นตัวเองนะทีม ตั้งสติตั้งสตินะครับ ประมาณนั้นแหละทุกคนไม่เป็นไรนะ คนเรามันพลาดกันได้ กฎของการเล่น offlane ของเบสอันนี้เบสสอดแทรก mindset ที่ผมใช้ให้เลยนะเว้ยเพื่อนที่เบสได้ MVP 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 รัวๆเนี่ย สมมติว่าผมโดนไปตัวหนึ่งเมื่อไหร่แล้วผมจะให้ mindset กับตัวเองคนดูเอาไปใช้นะ ก็คือเราจะให้โอกาสตัวเองพลาดได้แค่หนึ่งตัว ไม่ว่าคุณจะไปเล่นละพลาด หรือคุณจะโดนซ้อนละพลาด หรือคุณจะไปทำอะไรให้เพื่อนสวยแค่ไหน แต่คุณตายหนึ่งอ่ะ คุณต้องหยุดเลย จากนั้นฟาร์มซ่อม ถ้าคุณอยากให้โอกาสตัวเองได้กล้าเล่นอีกรอบ คุณต้องฟาร์มซ่อม มันถามว่าฟาร์มซ่อมยังไงอ่ะพี่ สมมติมูลาดมัน1,900คุณ1,600คุณต้องฟาร์มไม่เท่ามูลาด คุณถึงจะให้โอกาสตัวเองกล้าเล่นได้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือตอนนี้คุณฟาร์มอย่างเดียว คุณแก้เลนอย่างเดียวเลย คุณไม่ต้องไปบวกเว้ยนี่คือ mindset ถ้าเกิดว่าอยากเล่นแล้วได้ 2 ดาวนะครับ อันนี้ผมพูดเลย อย่าบวกเนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินฟาร์มอย่างเดียว เดี๋ยวไปรอดูกันต่อครับ ไปครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนเรียกข้างล่างครับ flicker เบสกำลังจะมาแบบนี้กดลงมาครับ แล้วพยายามจะหาจังหวะเข้ามาผลักคาเฟนี่ ไม่ใช่คาเฟนี่ครับ ทีรี่แล้วติดกำแพงแบบนี้ คาเฟนี่มันเพื่อนเราครับ แล้วพยายามจะ stun ปลาหมึกแบบนี้ แล้วก็ skill หนึ่งยกปลาหมึกขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าลาดไม่ทันครับว่าจะลาดเพื่อนซะหน่อยครับ โอ้โห อย่างร้ายเลยครับ MYRMIE จะลาดเพื่อนซะแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่ทัน แล้วก็ creep กลางไม่มีคนกันเนาะแต่ว่าเพื่อนเรียกลงมาสวยครับ ถือว่าเราได้ fight อยู่ แต่ว่าน่าจะเสียป้อมกลางไปนะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ มาย้อน recap ให้คนดูเกมไหนที่มีสาระก็จะหยิบยกมาพูด เพราะว่าเกมนี้นะครับสาระคือเบสออกไอเทมใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออกได้นะเหตุผลเพราะว่าที่เบสออกไอเทมใหม่มา มันคืออะไรคนดูอาจจะงงพี่มันดียังไง มันก็เหมือนขวาน slow ที่เขาเอาออกจากเกมไปแหละครับ แต่ว่าเป็นขวาน slow เวอร์ชันอัปเกรดที่มี damage แล้วก็ความเร็วโจมตี แถมกับพลังชีวิตที่ให้มา 900 แทบจะเป็นแบบเหมือนเกาะอันนึงอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกเกาะ แต่ว่าได้พลังชีวิตมานั่นแหละ คือมันดีอ่ะนะครับ มันดีมันดี แต่ว่าไม่ได้ออกทุกตานะครับ แต่ถ้าใครอยากจะออกทุกตาผมก็มี trick ให้นะครับ แต่ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเบสจะบอกเรื่องของการเรียงลำดับการออกไอเทมเนาะ ตอนนี้ผมก็มารับเลนบนนะครับ แล้วตอนนี้ผมไปได้ fight ข้างล่างมาทำให้ผมมาฟาร์มซ่อมตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำ mindset ที่เบสบอกได้ไหมครับ ถ้าอยากจะให้โอกาสตัวเองกล้าเล่นต้องฟาร์มซ่อมให้เงินเท่ามูลาซึ่งเบสทำได้แล้วและจังหวะนี้ปลาหมึกกับคิกซี่เดินมาซ้อนกันแบบนี้จะมายกเอรันดอร์ครับแล้วเบสเข้ามาผลักให้เอรันดอร์ผลักไปทางขวาเบสดันมาทางด้านซ้ายนะครับมาใส่ทีรี่ต่อไปนี้ได้มา1 kill เก็บปลาบึกไปได้แล้วพยายาม skill 2 slow ฝั่งตรงข้ามไว้นี่แหละครับ skill 2 qi ได้แหละครับที่มันทำงานกับขวาน slow ได้เป็นอย่างดีแล้วเข้ามาปาดแบบนี้ qi ก็ค่อนข้างเจ็บแล้วออกขวามาก่อนนะมูลาดแล้วฝั่งตรงข้ามก็เสีย4ครับจาก fight ดีที่ MYRMIE เข้ามาผลักเสีย skill อะไรกันไปเยอะแยะมากมายครับแล้วลุยพยายามรีบเข้าไปด้านบนครับเพราะว่าบูลาดจะกลับเงามาทางนั้นแล้วจะเอกกันพอดีแบบนี้ skill หนึ่งเข้ามาผลัก skill หนึ่งไม่โดนแต่ผลักตีกำแพงได้เหลี่ยมเยื้องๆแบบนี้ก็เก็บมาได้ครับแล้วเป็น 4-1-3 ก็จังหวะนี้ครับโอ้โหอย่างร้ายนะครับแบบนี้ comeback เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าตอนนี้เรากลับมากล้าเล่นได้แล้วนะครับนี่คือ mindset ของ offlane นะครับอยากให้ตัวเองกล้าเล่น อยากให้ตัวเองรู้ว่าเราควรจะเข้าจังหวะไหนครับพี่เบสคนดูถามเยอะใน stream น้องเบสเราควรจะเข้าจังหวะไหน คือถ้าตอนแรกอ่ะพี่ไม่ได้ไปโดน0-1อ่ะพี่ก็สามารถให้โอกาสตัวเองกล้าเล่นได้ตลอดเอาง่ายๆเลย ถ้าเงินไม่ตามกล้าเล่นได้ตลอด แต่ถ้าเงินคุณตามเมื่อไหร่เกมรับเมื่อไหร่คุณต้องหยุดกล้าเล่น ถึงแม้ว่าคุณจะ มั่นใจและ skill play ของคุณดีแค่ไหน แต่ถ้าตังมันตามคุณก็คือจบเล่นแบบนี้ mindset แบบนี้จะทำให้คุณได้ 2 ดาวครับแล้วจังหวะนี้ไปเห็นเขามาข้างบนกันเยอะช็อตนี้ผมแหลมเองอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ผมนั่งจัดสายหูฟังอยู่มันพันกันนะครับก็ทำให้ผมเสียแข็งไปแบบเดือๆเลยทุกคนก็อย่าไปทำตามผมนะช็อตนี้ก็ warp หนีมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าคิกซี่เพิ่งยกไปนะครับก็ไม่มีใครขัดเบสได้แล้ว warp กลับมาดื้อๆต่อหน้าปลาหมึกเลยนะครับจังหวะนี้โอเคไปลุยกันต่อครับสกอร์อยู่ที่ 4-3 เกมเรากลับมาบ้างแล้วครับหลังจากที่โดนบัตเตอร์ไฟข่มมาเป็นระยะเวลานานช่วงหลายนาทีเลยนะครับตอนนี้ก็ 7 นาทีละจะเข้าสู่ช่วง Dark 8แน่นอนครับบัตเตอร์ไฟกับเอรันดอร์เป็นคู่ปรับกันอยู่แล้วนะครับตัวต้นเจอตัวต้นไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วอ่ะต่อไปเบสจะเอา Frost Hammer ใส่ไว้หลังดาบวีนะครับแล้วก็จะเป็นดาบแดงแต่ผมคิดว่าถ้าผมจะไม่ผิดใน stream ผมน่าจะเอาดาบแดงออกเนาะแล้วช็อตนี้ผมก็สลับเคียวมาไว้ข้างสลับแข็งมาไว้ข้างหน้าเคียวเตรียมของสับอะไรให้พร้อมเมื่อเราว่างนั่นเองนะครับไปลุยกันต่อครับโมลาดก็มา split เคลียร์บนนะครับเพราะว่า Dark 8จะเกิดข้างล่างโอ้โหแล้วจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟแบบตัวโผล่แบบนิดนึงนะครับก็เลยมากดอีโมจิใส่ให้รู้ว่าเอ้ยผมเห็นคุณนะออกมาได้แล้วนะบัตเตอร์ไฟโอ้โหถ้าเมื่อกี้ผมแบบสไลด์หน้าเข้าไปตี creep ที่ผมบอกเลยนะครับว่าซีฟู้ดแน่นอนแหละครับเดี๋ยวไม่กระโต๊ะจีนนะครับเพราะว่ามูหลาดก็เพิ่งเคลียร์ creep แล้วบัตเตอร์ไฟยืนรอเสิร์ฟกันแบบนี้อ่ะก็ถือว่าเป็น minimap เขาแสดงให้เราเห็นนะครับเราก็ต้องหูตาไวนิดนึงเล่นใน rank นี้เนาะ offlane เนี่ยเป็นเลนที่ฝากความหวังเพื่อนๆฝากความหวังไว้ที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าทำให้เพื่อนๆผิดหวังแล้วกันใครที่อยากจะเล่นเลนนี้โอ้โหตอนนี้บัตเตอร์ไฟก็4 kill นะบัตเตอร์ไฟก็เถื่อนจัดเลยนะครับถือว่าเป็นเกมที่เอรันดอร์เราไม่ได้เล่นอย่างที่ควรนะครับแล้วก็ตอนนี้ Dark มันเกิดบนนะครับผมพูดผิดนะครับไม่ได้เกิดล่างโอ้มั่วจริงๆเลย MYRMIE แต่ก็ขี้เกียจตัดออกแล้วนะครับทุกคน take เดียวเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ Dark 15แล้วกันมันไม่ใช่ Dark 15ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะเลือก object ไหนแต่หลักๆแล้วทุกคนตอนนี้ก็อยากจะมองไปที่ Dark Slayer กันนะครับเพราะว่าตัวต้นเจอตัวต้นใครได้ไอ้เรื่องของ Vanguard มาก่อนในช่วง 8 นาทีแล้วก็มี Dark ที่ปล่อยได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าทำช่วยในการทำเลนได้อย่างดีและจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟก็เดินไปปิดคาเฟนี่ข้างบนแต่ว่าก็ลงหลุมมาทันกับลูอี้นะเขาน่าจะมาด้วยกันแหละครับก็เป็น combo ที่พบเห็นได้บ่อยคนดูก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับเวลาที่เกมตามแบบนี้แล้วก็จะเอาลูอี้กับเพื่อนอ่ะออกไป split ส่วนใหญ่เขาจะพา carry ออกไป split นะครับแล้วก็วางหลุมรอพอฝั่งตรงข้ามมาก็ลงหลุมไปแล้วจ้าอะไรเงี้ยเพื่อให้เป็นการถามว่าทำทำไมทำให้เราได้หาตังค์นั่นแหละครับเพื่อที่เราจะได้แก้การเงินของตำแหน่ง carry ที่เอาไว้แบกในช่วง late game ได้บ้างเนาะดีกว่าถ้าเราไม่มีลูอี้เงี้ยเราจะเดินไปเคลียร์ทื่อๆก็กลับไม่ได้ถูกไหมอ่ะตรงนี้เอ็นดอร์เข้ามาเล่นครับแล้วมีลูอี้เรียกลงมาแล้วเบสก็มาด้วยนะครับแต่ว่าได้เห็นว่าไม่ค่อยดีแล้วก็ลงมาช่วยเพื่อนหน่อยผลักมาไม่โดนแบบนี้เป็นจังหวะที่ฉับฉวยในการเล่นนะครับเบสก็มีสมาธิแล้วได้เล็งเท่าไหร่จังหวะนี้เข้ามากด skill 2 slow ไว้แล้วกดดาบวิกเพราะว่ายืนซดกับบัตเตอร์ไฟเป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างเยอะแล้วก็เก็บบัตเตอร์ไฟมาได้ช็อตนี้ก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ตั้งตัวนะครับลงมาก็มั่วซั่วเลยแต่ว่าที่สำคัญคือผมไม่ได้ใช้ flicker เนาะ skill 1เข้ามาตันมูลาแบบนี้เวลาเขาสับแบบมันจะสับเป็นจิ้ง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 แล้วค่อย skill 1อันนี้เบสทำคลิปสอนบ่อยละจังหวะนี้มูลาจะกลับมา skill 2 flicker แบบนี้ก็ไม่พลาดนะครับเนี่ยเห็นไหมเราอย่าใช้ flicker มั่วเวลาที่ลูอี้เรียกลงมาพยายามเล็งให้ดีแต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ flick ไงผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า cooldown มันกลับมาไวอยู่แล้วนั่นแหละครับทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับคนเรามันมีผลักมีพลาดอะไรกันได้นะครับผมเห็นแบบในแข่งอะไรเขายังมีพลาดกันเลยไม่ต้องไปซีเรียสมากทุกคนแต่ชอบมาบอกพี่เล่นฉีผลักไม่โดนเลยเป็นยังไงเราดูกันที่ผลลัพธ์ดีกว่าครับแต่ว่าไอ้เรื่องของการ flick ผลักเพื่อนๆก็ต้องไปฝึกนะต่อไปเบสกำลังจะออก Frost Hammer แล้วนะครับเป็น item ที่ ทำให้ตัวของ qi เดือดขึ้นมามากๆในเกมนี้เลยครับถ้าเกิดว่าเกมไหนได้ trade บ่อยได้ใส่บ่อยเนี่ยผมว่าเหมาะนะครับได้พลังชีวิตด้วยทำให้ฝั่งตรงข้ามตี slow ทำไมเบสถึงบอกว่าตาไหนได้ใส่บ่อยต้องออกเพราะว่ามันทำให้ฝั่งตรงข้ามมันเดินไม่ออกแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เขาเดินไม่ออกได้เนี่ยมันก็เป็นผลดีต่อ qi ใช่ไหมที่จะเดินต่อยเดินต่อยเดินต่อยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อนข้างเหมาะแหละครับแล้วอย่างแบบเจอมาจ้าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยออกเพราะว่าเราออกตัดคิวมาสู้กับมันดีกว่าตัดคิวก็ได้พลังชีวิตด้วยแล้วก็ trade กับมาจ้าบางทีก็ทำให้เราต้องตัดเลือดมันบ้างอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องดูด้วยครับแต่ว่าเป็นรายละเอียดในตัวเกมไปเกมนี้ไม่ได้เจอมาจ้าก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะโอเคครับมาลุยกันต่อครับชิ้น item ต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเวทหนักๆก็สามารถออกไกอาหรือว่าออกทางด้านของทอยได้ แล้วถามว่าดูยังไงออกทอยออกไกอาถ้าอย่างเจอกิกซี่อย่างเงี้ยลูกรัก GM มันก็แรงใช่ไหมเราก็สามารถออกทอยได้แล้วเจอพวกอีลูเมียเมสะบัดสะบัดก็ออกทางด้านของแบบไกอาได้เจอพ่อปู่ก็ออกไกอาได้แต่แบบนี้มาดูกันต่อครับเซวิล่าหายไปก่อนแต่ที่เบสไม่ได้ไปเดินเติมเพื่อนคนดูอาจจะงงเอ้ยพี่ไม่ไปเดินเติมเพื่อนนะมาเคลียร์ dark นั่นแหละครับใช่ผมมาเคลียร์ dark จริงเพราะว่า offlane ก็ต้องแยกทำเลนอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือตาเนี้ย roam เราเป็นลูอี้ใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องแบบเนี่ยคือข้อดีของการที่ทีมมีลูอี้มันจะทำให้เราแบบไป split หาตังค์ได้แล้วก็แค่รอเพื่อนเรียกไปบวกแต่มันจะมีข้อเสียก็คือลูอี้ก็ต้องไม่โดนแก้นะเพราะว่าตอนนี้ซีซีจัดๆของเขาก็มีแค่อะไรอ่ะมีแค่คิกซี่กับปลาหมึกใช่ไหมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเจอมวยเจอเทนเงี้ยโอ้โหไม่ดีครับต้องเปลี่ยนเลยนะอ่ะมาดูจังหวะนี้กันบ้างครับเบสสอดลายเดินเข้ามาอันนี้สำคัญมากนะครับผมไม่ได้พูดไปเรื่อยนะเห็นไหมเนี่ยสังเกตที่เบสสอดลายเดินมาป่ะปลาหมึกไม่เห็นผมช็อตนี้ทุกคนดูทำให้ทีรี่โดนเลยครับปลาหมึกแบบไม่เห็นผมสอดลายเดินเข้ามาอันนี้ผมดูแข่งบ่อยนะเขาจะชอบแบบสอดลายเดินเข้ามาแบบนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าดูยังไงคือถ้าเราไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นเราอ่ะ <laughs> เอาแค่นี้คนดูอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการสอดลายเดินนะครับทำให้ผมเก็บ carry เข้ามาได้นะแล้วก็อีกหนึ่ง mindset นะครับคือตอนแรกเบสสอดแทรกไปแล้วเรื่องของการได้ถ้าเราเสียต้องซ่อมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสียเราไม่ต้องซ่อมเราสามารถการเล่นได้ตลอดนี่คือ mindset ที่1 mindset ที่2ก็คือได้แล้วถอยได้แล้วดึงแบบที่นักแข่งเขาเล่นกันทุกคนได้แล้วดึงได้แล้วดึงไม่ใช่ได้แล้วไปต่อไปต่อจนตัวเราตายสุดท้ายคือ solo rank มันไม่มีใครรักเราขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยจังหวะไหนเราควรจะสุดแต่เอาที่ดีที่สุดอ่ะคือได้แล้วดึงถอยได้แล้วดึงถอยแล้วกลับไปเล่นใหม่ไม่ใช่แบบสมมติเมื่อกี้เบสจะไปต่อเฮ้ยเราได้มาตัวหนึ่งแล้วเราจะไปต่อเว้ยอันนี้ mindset เนี้ยผมเพิ่งได้มาในซีซั่นนี้เลยครับทำให้ผมแบบได้ MVP ที่ผมเปิดประวัติให้ดูตอนแรกอ่ะรัวๆเลยครับแล้วรวมถึงการไม่เสียดาวด้วยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ก็มา split เหมือนเดิมครับหน้าที่ offlane นะครับเราเจอมูลาดเรามา split สูงได้แต่ถ้าเจอฟลอเรนติโนเจอโอเมน qi จะมา split สูงแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเจอปลาไหลมา split สูงแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับเจอฮายาเตะมารับเลนแทนมา split สูงแบบนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับนี่เพื่อนๆต้องรู้ด้วยเบสเจอมูลาดเบสเลยมา split สูงแบบนี้ได้นะครับที่ผมบอกว่าเป็น Shield of Law นะครับเนื่องจากว่าเจอมูลาดเป็นตัวตีตีตีแล้วก็ทีรี่เป็นตัวตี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 เนาะก็สามารถที่จะแก้ทางได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วทีนี้จะมาผลักใส่ทีรี่แต่ทีรี่ไม่ได้เดินเอียงมาทางขวาเบสจะผลักเข้าคืนนี้แล้วก็คิกซี่เข้าไปยกช็อตนี้ผมผลักไม่ดีเลยครับก็เซ็งๆนิดนึงครับแต่ว่าคนเราก็ต้องแก้ไขกันไปเสร็จ item ที่ออกมาใหม่ก็ค่อนข้างถึงกับคิกซี่เข้าไปยกแบบนี้ยังไม่ได้กดติดมาแต่โหแต่ว่ายังได้อยู่หมายมีมูลาเข้ามาปาดแบบนี้พยายามจะคนทางปกติจะเอียงไปทางซ้ายแต่เบสเลือกที่จะเอียงไปทางขวาครับไม่ยอมโดนมูลาครับเป็นศักดิ์ศรี offlane ครับแบบนี้โอ้โห หล่นเลยนะครับแบบนี้ความผิดพลาดหลังช็อตนี้คืออะไรรู้ป่ะทุกคนเสียคองเว้ยเพื่อนเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดผมเก็บทีรี่ได้ก่อนอะผมมันจะเป็นผลดีมากคือผมจะไม่เสีย skill เยอะเว้ยทีนี้พอผมวืดจังหวะทีรี่ไปใช่ป่ะแต่มันก็ทำให้เราโดนลงโทษเนี่ยถึงแม้คนดูอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยพี่เบสก็ไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ก็เก็บได้ตัวนึงนี่แต่น่ะเนี่ยคือผลลัพธ์ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นโซโล่อยากจะแบบช่วยทีมแบกทีมหรือว่ามีผลลัพธ์กับทีมทรงประสิทธิภาพที่สุดอะเราก็ไม่ควรพลาดไงแต่นั่นแหละครับมันก็คือโซโล่อะพลาดนิดเดียวมันก็หนักแล้วครับไม่เหมือนกับเรามีทีมเนาะมันช่วยกันประคองนั่นแหละก็คือถ้าผมลงทีที่ได้อาจจะไม่เสียคองนั่นแหละครับก็คือผมโทษตัวเองดีที่สุดครับ solo rank อย่าไปโทษใครโทษตัวเองจบนะครับสบายใจสุดนั่นแหละอ่ะก็ต้องมารอรับ dark กันครับว่าเราจะทำยังไงแล้วก็เกิดว่าคนดูอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยพี่เบสเกมนี้พี่ไม่เห็นออกเกาะเกิดเลยอะทำไมชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายพี่จะออกไกอาแล้วพี่จะสับเกาะเกิดยังไงอะพี่จะไม่ใช้สองเกิดหรออะไรเงี้ยอะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเบสจะสอดแทรกเรื่องของการสับของให้นะครับเบสจะออกไกอาชิ้นสุดท้ายแล้วพี่จะเอาเกาะเกิดไปออกช่องไหนคนดูอาจจะงงผมจะสลับดาบวีคทิ้งแล้วก็ขายดาบวีคซื้อเกาะเกิดสลับแข็งสับเคลียร์เหมือนแบบนักแข่งใช่เลยครับผมจะสลับของแบบนักแข่งคนดูฟังไม่ผิดครับเดี๋ยวมารอดูครับเกมนี้ว่าเบสจะทำยังไงเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปทีละช็อตเนาะช็อตนี้ก็ต้องมารับกรรมมันก่อนครับเสีย dark ครับก็ต้องมาดูกันว่าเราจะรับได้ดีแค่ไหนเนาะตัวเคลียร์ wave เราพูดตรงๆไม่ดีครับเอรันดอร์ก็ไม่ดีครับ late game คิกซี่ยกทีเดียวก็บินเดี๋ยวเป็นตัวที่เคลียร์ creep กานะครับแต่ว่ากาไม่เท่าลิกเตอร์นะครับช็อตนี้เบสจำได้เลยว่าเบสผลักสี่ทุกคนแต่ว่าเราดูครับจังหวะนี้เบสเห็นแล้วครับว่าปลาหมึกพัดน้ำมาตัวที่เหลือต้องเดินซ้อนหลังปลาหมึกมาแน่นอนแล้วจังหวะนี้ผมช้อนสี่นะครับทุกคนโอ้โห สุดๆนะครับแบบนี้และเหมือนจะดีครับแต่ที่ดีกว่านั้นคือเพื่อนไม่ตามครับโอ้โห จบเลยนะครับแบบนี้ผลักสี่แต่ว่าไม่ชนะ fight นะครับแบบนี้ได้มา2ตัวครับได้มามูลาครับโอ้ ยเดินไปให้มูลาดปาดแบบนี้ก็ double kill แหละครับโอ้ช็อตนี้เป็น มีอาการเลยนะครับก็ค่อนข้างหัวร้อนนะครับแต่ก็ต้องเก็บ ก็เก็บอาการนะครับคือ solo rank มันก็ไม่ได้แหละครับการที่เราจะ ได้ดั่งใจเราทุกอย่างแล้วถ้าเกิดอยากได้ดั่งใจก็ไปกดทีมครับแต่ว่านั่นแหละครับผมเป้าหมายของผมคือการทำอะไรที่มัน challenge กับชีวิตเราอะครับก็คือไม่อยากกดทีมครับอยากกดโซโล่มันท้าทายดีครับแต่จะได้แต่ละดาวอ่ะนั่นแหละครับก็ผลักสี่จังหวะนี้ก็ไม่มีผลนะครับก็ได้มาเหมือนจะดีครับก็มูลาดปาดหาย2เลยแต่วันนี้ปลาหมึกเขามาพัดน้ำแบบนี้เขาต้องการที่จะจบบ้านเราแต่จังหวะนี้เอ็นดอร์เขาจะเข้ามาเคลียร์คีย์วัตไฟตีป้อมแบบนี้โอ้โหลุ้นระทึกมากไปจะได้ตีป้อมแบบนี้แล้วเลือดป้อมอยู่นิดเดียวแบบนี้เกิดมาแล้วยังไม่แพ้โอ้โหเกือบแพ้แล้วครับแบบนี้แล้วมูลาดพยายามจะเข้ามาตีป้อมสดนะครับ myrmie เข้ามาผลักปลาหมึกแล้วก็ ulti มาปิดมูลาดได้เลยครับโอ้โหสุดๆนะครับแบบนี้ โอ้โหสุดจริงๆครับโซโล่ไม่มีอะไรง่ายครับใครอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมดาวเราไปช้าเนี่ยมารอดูได้เลยครับสถานการณ์โซโล่ครับถ้าสมมติว่ากดทีมแล้วเล่นอย่างเงี้ยเบสบอกเลยนะว่าเบสได้ดาวแล้วนะแต่ว่าไม่มีทีมครับเนี่ยแหละคือความท้าทายของโซโล่เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเบสมาโซโล่เป็นเพื่อนทุกคนคนดูจะได้ไม่ต้องแบบกังวลโอ้พี่เบสมีทีมก็กดได้ผมก็ไม่มีผม challenge ตัวเองเหมือนกันนะครับ การที่ทำให้ผมให้คนดูมาเชื่อผมได้ ผมก็ต้องทำให้ดูเหมือนกันเว้ยมาดูช็อต dark ช็อตนี้กันครับถามว่าทำไมเราถึงมีโอกาสที่ต้องรีบเปิด dark ไว้เพราะว่าปลาหมึกกับมูหลาดมาเสียหน้าบ้านเราทำให้เรามีจำนวนคนมากกว่า5ต่อ3เป็นใครใครก็เปิดครับแล้วคิกซี่พยายามเข้ามาลัดแบบนี้ลัดไม่ได้แต่ต้องแลกกับชีวิตตัวเองลงไปเพราะว่าเบสจะเข้ามาเสิร์ฟหน้าแบบนี้ครับเข้ามาสเกิร์ฟหน้าหนึ่งทีนะครับแล้วก็เก็บคิกซี่ไปได้ แต่ว่าเราจะไม่ตามต่อนะเพราะอะไรถึงไม่ตามต่อจำได้ไหมกฎของเบสที่เบสบอก mindset ข้อที่ 2 ได้แล้วดึงถอยอย่าไปต่อนะครับมันจะทอนให้เขานะได้แล้วดึงถอยนี่คือ mindset ของการเล่นโซโล่นะครับนี่มาพูดถึงการสับของกันบ้างนะครับการที่เราจะขายดาบวีก็ซื้อเกาะเกิดมาแทนเราต้องมีประมาณ 1,200นะแล้วพอเราขายดาบวีก็ซื้อเกาะเกิดมาปุ๊บเราจะได้เกาะเกิดมาแล้วจากนั้นเราต้องมีอีกประมาณ 1,700แน่นอนครับเราต้องมี 1,700บวก 1,200จะทำให้เราสับ ดาบวีเป็นก่อเกิดสับก่อเกิดเป็นแข็งสับแข็งเป็นเคียวได้แบบนักแข่งนั่นเองนะครับมาดูช็อตนี้เขายืนซ้อนกันสามตัวแล้วผลักเข้ากำแพงซ้ายแล้วเข้ามาเก็บแบบนี้ได้ครับเพราะว่าก่อเกิดผมกำลังจะมาได้แค่นั้นครับแต่ว่าแข็งกับเคียวยังไม่มาเพราะว่าตังมีแค่1,200แต่วันนี้จากคีปที่ได้มาแบบนี้แล้วเกิดว่าเข้ามาสับเกิดแบบนี้เวลาที่เราถามว่าเอ้ยพี่แล้วพี่ดูได้ไงวะพี่ว่าพี่ไม่กลัวตายหรอนี่แหละครับคือความยากของการสับของแบบนี้คือเราต้องรู้ตัวว่าเรารับ damage ได้แค่ไหนพอเราไม่ไหวแล้วเราขายดาบวีทิ้งแล้วซื้อเกิดทันทีเลยครับนั่นแหละคือสิ่งที่ยากของการที่เราไม่มีซับก่อเกิด support ชีวิตนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้ก็แน่นอนครับจบอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเบสเข้าไปผลัก3แบบนี้มันไม่รอดอยู่แล้วครับแน่นอนครับว่าเกมนี้ได้ดาวมานะครับทวนกันอีกทีนึงเพื่อนๆก็คงจะทันใช่ไหมครับข้อ1ก็คือ mindset ของการ เสียและซ่อมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปโดน 0-1 ก่อนเราไม่ได้ไปโดนแบบตัวแรกเราสามารถกล้าเล่นได้แต่ในเมื่อคุณกล้าเล่นแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกปัจจัยที่ทำให้คุณเล่นพลาดและทำให้คุณตุยหนึ่งคุณต้องกลับมาฟาร์มซ่อมให้เท่าตังต้องเท่า offlane เขาคุณถึงจะกลับมากล้าเล่นได้อีกรอบเหมือนช็อตที่เบสไปผลักปลาหมึกไอช็อตตรงกลาง map นั่นแหละครับทำให้เบส comeback สู่เกมเนาะแล้วก็พอเราได้ mindset ข้อที่ 1 ไปแล้วข้อที่ 2 ก็คือการที่ได้แล้วดึงถอยอย่าไปสุดได้แล้วดึงถอยครับอย่าไปสุดเพราะว่านี่คือการโซโล่ไม่มีใครรักเราขนาดนั้นนะครับข้อที่ 3 ก็คือการสลับของแบบนี้หรือว่าการเปิด fight ให้เพื่อนถามว่าอะไรที่ทำให้เรากล้าเข้าไปเปิด fight เพราะว่าพี่เบสมีของให้สับไงน้องเบสมีของให้สับไงถูกไหมเพราะว่าเบสสามารถสับของได้เบสพลาดได้ถ้าเกิดว่าเบสพลาดปุ๊บเบสก็มีของให้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็สามารถยื้อชีวิตได้นานความกล้าเล่นของเราในการเข้าไปทำจังหวะให้เพื่อนมันก็มากขึ้นแต่ถ้าถามว่าคนดูมีแต่ตัวเปล่าๆไม่ได้ฟาร์มมาอย่างดีอ่ะมีแค่แบบอะไรอ่ะไกอาอย่างเงี้ยไม่มีเกาะเกิดไม่มีดาบนี้ไม่มีตังสับของเข้าไปโป้งเดียวแล้วก็หลับมันอยากเข้าให้เพื่อนไหมมันก็ไม่อยากพอเรารู้ตัวว่าเฮ้ยเราเข้าไปเราไม่รอดอ่ะเราก็ไม่อยากที่จะเข้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วก็3 mindset ในการเล่น offlane solo trick เดินเกมฉีชนะ 1 เกมให้ได้ 2 ดาว แล้วก็ออกไอเทมใหม่ Frost Hammer ฉบับฉีเม็ดส้มนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับหมดหน้าที่ของเบสแล้วนะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปฝึกซ้อมกันนะครับแล้วก็เรื่องของการคำนวณเงินก่อเกิดต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นการ support เส้นเสียงแล้วก็กำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างเบสในการพากย์แรปโยแบบนี้ด้วยนะครับขออีกนิดนึงเพื่อนเวลาเพื่อนจะเติม RoV เพื่อนเติมพ่อมด Clever Pay ใส่ Code MYRMIE001 ให้เบสด้วยครับอันนี้สำคัญมากเลยทุกคนผมก็จะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปแบบนี้ต่อนั่นเอง